สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการรับสิทธิ์คุ้มครองประกันไวรัสโคโรนานะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนซิมแล้วนะครับให้ไปที่กล่องข้อความนะครับ จะเจอข้อความจากทาง Feels นะครับ จะเจอในส่วนของข้อมูลรับสิทธิ์คุ้มครองประกันไวรัสนะครับแตะเข้าไปที่ตัวลิงก์เลยนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าจอลงทะเบียนประกันคุ้มครองไวรัสโคโรนา ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่อีเมลนะครับให้เรากรอกที่อยู่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นคำนำหน้านะครับให้เราเลือกให้เรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะครับ นามสกุลนะครับตรงนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม เลขบัตรประชาชนนะครับผม หลังจากใส่เลขบัตรประชาชนแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับผม ให้เลือกเป็นคริสตศักราชนะครับตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นหัวข้อเพศนะครับก็ให้เลือกเพศ บ้านเลขที่นะครับผม ตำบลนะครับ อำเภอนะครับ แล้วก็จังหวัดนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของไปรษณีย์นะครับผมรหัสไปรษณีย์ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นวันที่เริ่มคุ้มครองนะครับ ก็เป็นวันที่ลงทะเบียนเลยนะครับผม กดตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นทายาทตามกฎหมายหรือว่าบุคคลนะครับ ก็ใส่คำนำหน้าผู้รับผลประโยชน์นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กชายก็ให้เลือกอื่นๆ แล้วก็พิมพ์คำว่าเด็กชายนะครับ ชื่อผู้รับผลประโยชน์นะครับผม นามสกุลนะครับ ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าข้อมูลที่เรากรอกถูกต้องครบถ้วนไหมนะครับ ถ้าครบถ้วนแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วให้เรากดคำว่าส่งนะครับ ที่ด้านล่างมุมซ้ายเนี่ยนะครับ ข้อมูลถ้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นลงทะเบียนประกันคุ้มครองไวรัสโคโรนานะครับ ก็จะแจ้งว่าระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับ แล้วก็จะได้รับความคุ้มครองภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับ ก็คือไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับ วันทำการก็คือจันทร์ถึงศุกร์ไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของถ้าลงทะเบียนคุ้มครองมีผลแล้วเนี่ย กรมธรรม์นะครับ ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลที่ทำการลงทะเบียนไว้เมื่อสักครู่นะครับผม